เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันในช่วงพักยาวหยุดสงกรานต์นี้นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาเข้าไปดูศึกดวลของเซิร์ฟจีนย่อนะครับว่ารอบนี้นะครับจะมีตัวอะไรแปลกๆมาลงศึกดวลกันบ้างนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ารอบที่แล้วเนี่ยซุยริวเนี่ยโหดมากๆนะครับเตะหนึ่งตายสามนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์นี้กันดีกว่าครับว่าซุยริวเนี่ยจะยังโหดเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านี่เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้อัดเอาไว้นะฮะนี่เลยครับทีมแรกนะครับพลังอยู่ที่สิบสี่ล้านสามแสนนะครับนี่ มีซุยริวนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัวห้าดาวนะครับห้าดาวม่วงด้วยนะห้าดาวม่วงเต็มหลอดเลยนะครับแล้วก็จะมีทัตสึมากิร่างสองนะครับทัตสึมากิร่างสองนี่ก็ ปั้นหนักจัดจ้านเหมือนเดิมเลยนะครับเวลเก้าสิบสี่แล้วก็มีหน้ากากหวานร่างไอดอลนะครับมีนักมายากลมีปู่บอมนะครับแล้วก็มีอัศวินขับเคลื่อนซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับนักมายากลนี่ใส่มาไว้หลอกตาเฉยๆนะครับส่วนมันมีประโยชน์ยังไงผมเคยทำรีวิวไว้ให้แล้วนะครับสำหรับตัวนักมายากลสามารถไปลองดูกันได้นะครับรายละเอียดของมันนะส่วนอีกทีมนึงเนี่ยพลังอยู่ที่สิบเอ็ดล้านสามแสนนะครับพลังห่างกันโดยประมาณสักสามล้านนะครับผมแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับเซิร์ฟจีนและก็ตัวนอกจักรวาลขนาดนี้นะครับพลังห่างกันได้ถึงสักประมาณ ห้าหก ล้านเนี่ยยังสามารถพลิกเกมชนะได้เลยนะครับที่ผมเห็นเห็นมาหลายๆทีมนะครับทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นกรอบทองทั้งหมดนะครับมีทัตสึมากิร่างสองมีหน้ากากหวานร่างไอดอลมีแฟตประกายแสงมีกาโร่มีสวิงขับเคลื่อนและมีปู่บอมนะครับแต่ว่ากาโร่กับแฟตเนี่ยสองดาวเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าสองดาวเนี่ยจะสามารถทำอะไรฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่านะที่มีซุยริวนะจะสามารถตีเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงนะฮะเอาละครับหน้ากากหวานร่างไอดอลเนี่ยได้เปิดก่อนนะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าฝั่งไหนจะได้เปรียบกว่ากันนะครับนี่ turn แรกนะครับฝั่งซ้ายได้เปิดก่อนนะครับหน้ากากหวานร้องเพลงแล้ววิ่งเข้าไปตบปู่บอมนะครับเป็นการสกัดเพดานของ เอช พี นะครับมันจะเป็นหลอดเลือดขาวๆอยู่ขวามือเมื่อกี้นี้นะครับบนหลอดเลือดนะฮะ จำไม่ผิดนี่น่าจะสักประมาณเท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิด เอาละครับไฟประกายแสงย้ำเข้ามาดอกนี้โอ้โหแทบไม่สะกิดนะครับ นากาวาล่าไอดอลฝั่งขวาเปิดคืนบ้างครับจังหวะนี้โอ้โหพุ่งเข้ามาใส่กับทัตสึมากินะครับกับอัศวินขับเคลื่อนนะครับแล้วก็โดนกาโร่สวนคืนไปนะครับกระดูกแตกเลยนะฮะ ทัตสึมากิล่างสองเอาคืนครับจังหวะนี้ใช้ท่าของเพนนะฮะ ไม่เท่าไหร่ครับ turn หนึ่ง turn สองนี่ช่วงหลังๆนี่รู้สึกทั้งทีมฮีโร่ทั้งทีมปีศาจนะแทบจะไม่สะกิดกันเลยนะครับโดยเฉพาะโล่ของปู่บอมนั่นนี่แล้วดูซุยริวเตะจังหวะนี้นะเปี้ยงพุ่งออกนอกดาวคายไปแล้วครับโอ้โหนี่ถ้าไม่ติดว่าย่อท้อช่วยไว้นี่ตายหมดสามตัวแถวหลังเลยนะครับ ตอนแรกตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยช่วงที่ซุยริวเข้ามานะเหมือนจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีคนจับตามองซุยริวเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าพอเอาเข้ามาเล่นจริงๆนะครับ เป็นหนึ่งตัวที่โหดมากๆนะครับท่า Rider Kick นะครับของไอ้มดแดงเนี่ย สามารถกวาดทีเดียวได้ถึงสามตัวเลยนะครับอย่างเมื่อกี้นี้เนี่ยถ้าไม่มีติดย่อท้อช่วยเอาไว้นะครับเดี้ยงสามเลยนะ อัศวินขับเคลื่อนสวนอีกทีทีครับโอ้โหเจอซ้ำดอกนี้เข้าไปนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วถ้าชักดาบออกมานี่คือแรงสุดแล้วครับอัศวินขับเคลื่อนเนี่ย
どんどん行くよ。
เอาแล้วครับซุยริวเตะดอกนี้เปียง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 โอ้โหทัตสึมากิก็ทัตสึมากินะครับเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ โลปู่บอมยังช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าถ้าซุยริวเตะเนี่ยเห็นไหม เลือดนี่ลดแบบกระหายมาเลยนะครับบวกกับโดนสนามพลังของทัตสึมากิร่างสองอีกนะครับมันทำให้ทนทานค่อนข้างยากนะครับ อยู่ยากมากๆเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับหนึ่งต่อสี่นะจะสามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้หรือเปล่า ไม่รอดนะ <laughs> ยากพอสมควรครับ โดนไปขนาดนั้นนี่คือเกิดยากพอสมควรนะครับก็แพ้ไปนะฮะอ่าส่วนรอบนี้มาดูทางฝั่งของทีมปีศาจกันบ้างนะครับทีมปีศาจเนี่ยก็พลังจะน้อยหน่อยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะพลังอยู่ที่เจ็ดล้านเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวแปลกๆค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็จะมี วัคซีแมนร่างสองนะครับมีเกวินนะครับผมมีโซนิกร่างสองมีราชาน่านฟ้ามีด็อกเตอร์จีนัสและก็มีโกเคสึนะครับส่วนอีกทีมนึงเนี่ยพลังอยู่ที่หกล้านนะครับพลังห่างกันหนึ่งล้านนิดๆนะครับผมตัวละครก็คล้ายๆกันเลยนะครับก็จะมีโซนิกร่างสองมีเกวินมีวัคซีแมนร่างสองมีด็อกเตอร์จีนัสมีราชาใต้ดินนะครับแล้วก็มีบิสคิงนะครับซึ่งอันนี้ทีมนี้น่าสนใจนะครับจัดทีมมาได้ค่อนข้างแหวกแนวแปลกๆมากๆนะครับซึ่งเซิร์ฟจีนนี่ไม่ค่อยเห็นมีใครเอาราชาใต้ดินกับบิ๊กคิงมาเล่นแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมนี้จะโหดหรือเปล่านะมาแล้วครับนี่เดี๋ยวรอดูเลยนะครับโอ้โหโซนิกร่างสองได้เปิดก่อนนะครับมีแววตายตั้งแต่ turn แรกนะฝั่งขวาเปิดก่อนครับจังหวะนี้ไปเยี่ยงแยกล่างกระถางเอาพันล่างนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับราชาน่านฟ้าตายไปแล้วครับหนึ่งตัว โอ้โหเตวินเกวินเตะสกัดดอกนี้ไม่เท่าไหร่ครับแต่ดวนติดอกนี้ครับไม้กางเขนเปี้ยง โอ้โหติด stun นะครับสามตัวเลยนะครับไม่สามารถทำอะไรได้นะครับนี่คือจุดเด่นของเจ้าเกวินนะครับที่น่าจับตามองอย่างมากนะครับมันไม่ได้ stun แค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสมันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและติดแบบไม้กางเขนนะครับ เนี่ยครับถ้ามีนี่คือได้เปิดก่อนนี่มีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับทีม speed meta speed เนี่ยมันจะกลับมาเลยนะฮะสายที่ไม่ต้องเน้น ตัวอึดๆนะครับเน้นตัวตีแรงตีไวนะครับแล้วก็ไวที่สุดให้เกวินเปิด stun นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยตามให้หมดเนี่ย มีแววจบเกมได้ค่อนข้างที่จะไวมากๆและเปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะฮะเรียบร้อยครับเหลือสามเท่าเลยนะครับแป๊บเดียวจริงๆครับ ยังไม่ถึง turn ที่เท่าไหร่เลยนะนี่ครับอีกดอกหนึ่งโอ้โห เกวินฝั่งซ้ายนี่โดน stun นะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โซนิกร่างสองที่ว่า damage หนักจัดจ้านเนี่ยถ้าไม่ได้ออกอาวุธนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน เรียบร้อยครับเพิ่งจะ turn ที่สองเท่านั้นเองยังไม่ไปไหนเลยนะครับดู แต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะพลิกกลับมาชนะก็ได้ใครจะไปรู้ครับจังหวะนี้โซนิกร่างสองใส่หัวอีกแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับวัคซีนแมนร่างสองตายไปแล้วครับ
この世界の支配者になる。
แล้วดูครับโอ้โหไม่ทันได้ทำอะไรโอ้แต่รอบนี้ไม่ติดสตันนะครับ ดูครับโอ้โหแต่วัคซีนไอแต่โซนิกร่างสองก็เดี้ยงลงไปแล้วนะครับเหลือเกวินตัวเดียวไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับจังหวะนี้โดนสถานะสนามพลังของวัคซีนแมนร่างสองอีกนะครับค่อนข้างอยู่ยากพอสมควรเลยครับ
この世界の支配者になる。
น่าจะได้ใส่ดอกสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็น่าจะต้องล่วงโรยลงไปแล้วครับจังหวะนี้กระดูกหักสีเหลืองด้วยนะครับ อ้าวยังดีครับเรียกสมุนแต่จังหวะนี้โอ้โหโดนโซนิกร่างสองเก็บไปแล้วครับ โอ้โหไม่เท่าไหร่ครับตีไม่เข้าแล้วนะครับสามต่อหนึ่งสู้ยากจริงๆ
この世界の支配者になる。
เรียบร้อยครับโอ้โหไม่เหลือซากนะครับ ขนาดพลังน้อยกว่าหนึ่งล้านด้วยนะครับยังสามารถพลิกกลับมาชนะได้นะครับก็ประมาณนี้โอเคก็สำหรับใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ